ตรึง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  ในคลิปนี้อัวจะพาลื้อๆที่ดูคลิปนี้อยู่ตะลุยเมือง T ang county hebei เป็นแบบของคนจีนรถจีนแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผม ความจีนเข้ามาในตัวของฉันแล้วเออซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แบบว่ามีระบบเตือนว่ามึงต้องคาดเข็มขัดด้วยซึ่งวิธีคาดเข็มขัดของเราก็คือกดตัว B นั่นเอง แค่นี้มันก็จะเสียบดัง แล้วนะครับผม นี่เป็นไงรถแบบถูกลิขสิทธิ์ของแท้นะ byd byd Build Your Dream นั่นนั่นไหนซึ่งจะเห็นได้ว่าอืมเป็นไง map ค่อนข้างที่จะใหญ่เบอร์เอิ่มเติมนะครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของกลางๆของเมืองไปตรงไหนดีวะเนี่ยกูไปร้านอาหารที่ใกล้ๆแถวนี้ดีกว่านะเราต้องเปิด ที ซี เอส ด้วยนะครับไม่งั้นรถลื่นเอ๊ะเลนคนจีนเขาต้องขับทางซ้ายหรือทางขวาวะเนี่ยขับตรงไปก่อนแล้วกัน ไปดูไฟแดงไฟเขียวโอ้โหแรงมาก ศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ถึงร้อยนี่แป๊บเดียวนะครับเกือบสองร้อยกิโลเมตร เอาเรื่องจัดโอเคเลนขวาจริงๆด้วยซึ่งตอนนี้เมืองก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับเพราะว่าเล่นเซิร์ฟส่วนตัวนี่นะจะมีร้านติ่มซำอยู่ใกล้ๆเลยในส่วนตรงนี้อุ้ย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 รถไหลเราต้องจอดดีๆหน่อยสิแล้วก็ดับเครื่อง นี่ดึงเบรกมือด้วยแค่นี้รถเราก็จะไม่ไหลแล้วนะครับ <laughs> นี่นี่ก็นางอ้วน
อ้วนดึงเบรกมือแล้วทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ
เป็นซาลาเปาเวอร์ชั่นเอ่อปลาหัวหมาแตกได้เลย <laughs> รสชาติก็เหมือนซาลาเปาจริงๆนะอุ้ยก็จะมีประมาณนี้เราสามารถเออชวนเพื่อนมานั่งกินข้างในก็ได้เพื่อความโรเพ เริ่มสตาร์ทกันต่อ ซึ่ง ซึ่งแน่นอนเวลาเราเห็นคงจริงเนี่ยคงจริงเขาจะชอบกินเอ่อพวกหมาล่าถูกไหมหมาล่าหม้อไฟที่นี่ก็มีนะครับผมอาจจะไม่ใช่หมาล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เราสามารถ จอดโซนนี้ได้อุ๊ยไม่นะไฟหน้ากูแตกปะวะนี่ฮะเรามีบอทสำหรับการเสิร์ฟอาหารด้วยเดี๋ยวได้ให้น้องบอททำทำงานก่อนสิ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยทำงานดีๆดิเอ้ยอันนี้จะเป็นหมูเสียบไม้นะฮะ อืมรสชาติก็เหมือนหมูดี ข้างในนี้ก็จะมีแบบว่าเหมือนเอ่อ ให้เรามาจิ้มแล้วก็ไปนั่งบนโต๊ะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สามารถทำอะไรได้ก็ ถือว่าเป็น prop เป็น prop โอเคครับเสียงก็บิ้วดีจังเลยหลับ เราไปต่อกันที่สถานีต่อไป นั่นก็คือเอ่อตรงไปเรื่อยๆนะฮะมันจะมีร้านอยู่ร้านใหญ่มากร้านนี้ไหนๆก็จะพาตะลุยเมืองแล้วก็ไปให้สุดนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราเลยนะฮะสถานที่นี้เนี่ยเราไม่ควรพลาดเลยนะครับเข้าซ้ายก่อน อ่า นี่ โรงพยาบาลไชน่าก็สามารถมารับยาแล้วก็รับแมสฟรีได้ที่นี่นะครับ ที่นี่ก็มีให้ roleplay อยู่ ก็จะเป็นที่นอนเตียง แล้วก็คลอดดูดูท่านอนเด้อ <laughs> แล้วก็เวลาที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเดินช้ามาก ก็อารมณ์แบบเหมือนจริงอยู่เนาะ เดินช้าๆ ไม่รีบ ไปกันต่อนะครับ อุ้ย เดี๋ยวล้อสะบัดนะครับ เราจะต้องเปิด ที ซี เอส ให้เรียบร้อย feeling การขับในเมืองก็ อุ้ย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  กำลังจะรีวิว feeling การขับในเมืองเลย แต่เราเจอร้านชานม ของชาวจีนนะฮะ แวะทุกร้านเลยกู เมนูก็แน่นอนฮะ จีนหมดเลย อ่าไม่ออก โอเค มารีวิวการขับภายในเมืองกันบ้างนี่ เป็นไง คือภาพมันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ไม่ธรรมดาสำหรับแบบนี้ ชอบอยู่ feeling การขับหรือว่า เอ่อ ภาพในเกมของแบบนี้ ดีมากเลยจริงๆ ซึ่งไอสถานที่นี้เนี่ย ก็เป็นสถานที่จริงอยู่ในประเทศจีนนะนะ ลองไป search ดูแล้วนะครับ ไม่เจอ <laughs> แต่แต่เคยเห็นรูปที่ผู้พัฒนาเคยโพสต์อยู่ว่ามันแบบ คือโซนนี้ที่เขาทำกันอยู่ มันก็เป็นของจริงนะครับ ร้านนี้ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะ ก็จะเป็นร้านหมีหมีสัวหมีเสือ <laughs> มีสัวเลิกกู้นะ สามารถมาซื้อได้ เธอรักฉัน ฉันรักเธอ มีชิมิงมิงอุ้ย แล้วก็ไฟแดงไฟเขียวนี่เป็นตัวเลขแบบนี้ด้วย ค่อนข้างที่จะสมจริงนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านขายมือถือป่ะเนี่ย มือถือจีน น่าสนใจ เดี๋ยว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 เฮ้ยรถไล autopilot ดิ โอเคเบรกไว้ก่อน เฮ้ยอันนี้มี iPhone ด้วยเหรอ เอ้ย เอาเรื่องว่ะ น่าจะเป็น Galaxy ใช่เหรอวะ Galaxy เราจะเดินทางกันต่อนะครับ เพราะว่าทางนั้นจะเป็นทางตันนะ โอเค ไปกันเลย อุ้ยนี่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  พอเราไม่เปิด ที ซี เอส เนี่ย มันจะล้อแบบฟรีแล้วก็ลื่นมากๆมันอาจจะคว่ำข้างทางก็เป็นได้นะ เอาเรื่องจัด เผื่อใครอยากรู้ top speed คันนี้ได้เท่าไหร่ โอเค ได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ แล้วตอนนี้เราก็ข้ามคลองมาแล้ว ว้าว ดูซอยดิ เฮ้ย เออ แล้วก็ที่นี่ก็มีบ้านด้วยนะครับ อ๋อ ตรงนี้อยู่ไม่ได้เนาะ ดูดิ ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย แสดงว่าอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปที่แบบว่ามันอยู่ได้นะ ตามจริงแบบนี้เนี่ยก็มานานแล้วล่ะนะครับ นานมาก แล้วเขาเพิ่งมาอัปเดต ใน เอ่อ ได้ไม่กี่ สองสาม เดือนที่ผ่านมา ก็เลยทำให้คนกลับมาเล่น อุ้ย เรื่อยๆอยู่ อุ้ย ลืม มันต้อง claim house ก่อนนะครับ อุ้ย รถไหลแล้วกู ไม่นะ BYD โครงการบ้านนี้คือเราจะต้องขับอย่างระมัดระวังนะฮะ ประตูไม่สามารถเปิด ได้ เราจะต้องทะลุเข้าไปแทน จะประมาณนี้เลย ก็คือมันเป็นบ้านค่อนข้างที่จะใหญ่แหละ มันอยู่ได้หลายคนเอาง่ายๆ มีที่ให้เล่นผีถ้วยแก้วนะครับตรงนี้ <laughs> เฮ้ย แล้วก็มีน้ำให้ดูดด้วย อุ้ย แล้วก็มีที่นอนนะฮะ เอาเรื่องจัดนะครับ นี่เหมือนเป็นการเอ่อรีวิวบ้าน ให้ลูกบ้านที่ดูอยู่ตอนนี้ เผื่อสนใจก็มาติดต่อได้นะครับ <laughs> โอ้ก็จะประมาณนี้ อุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะฮะ ตัวเด็กคือข้างในไม่มีห้องน้ำใช่ปะ แบบโอเพ่นด้วยนะฮะ ไม่มีประตูปิดด้วย คือขี้ปุ๊บ ใครขับรถเข้ามาก็จะเอ๋เลย โอเคเฮ้ยห้องน้ำข้างในไม่มีจริงด้วยนะครับคือสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงนะฮะไม่ควรอาบที่นี่ แม่งโคตรโอเพนเลยนี่คือความดิบของที่นี่นะครับอย่าบอกว่านี่คือสาเหตุ เราจะไม่พูดดีกว่าเดราม่าตรงนี้จะเป็นเอ่อร้านขายผัก เนี่ยซึ่ง detail ค่อนข้างที่เอาเรื่องเลย นี่พาตะลุยรอบเมืองของแท้แล้วก็เป็นที่สำหรับทำงานด้วยนะครับสำหรับวัยรุ่นที่ชอบฟาร์มเงินเดี๋ยวรอคนคอมเมนต์ดีกว่าว่าอยากให้รีวิวอะไรอย่างงี้นะตอนนี้เรามาตะลุยเมือง เอ๊ะ ตะลุยเมืองนะครับไปกันต่อนะวัยรุ่น เปิดทีเซียสด้วยเดี๋ยวลื่นเอ้ยนี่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 มีร้าน เขาเรียกว่าร้านขายของชำ อุ้ย อ๋อชนรถบอทแล้วแม่งก็ มีเสียงเตือนด้วยเอาเรื่องมานี่ฮะร้านขายของชำเฮ้ยติมโมตูรูดูนี่คืออะไรอ๋อนี่จะเป็นคาปิโก้ขนมกบเกี๊ยวน่าจะเป็นขนมประเทศเขาแหละไปกันต่อครับ นี่แหละจะเป็น ที่ร้านอาหารอีกที่หนึ่งนะครับดูที่จอดด้วยนี่เราจะต้องจอดแบบอุ้ยจอดแบบนี้ด้วยเนี่ยครอบครัวแบบสมจริง feeling การเข้าไปในห้องเอ้ยเข้าไปในห้องเฉยเข้ามาในร้านดูเสียงเพลงด้วย แบบเสียงเพลงแบบชวนสยิวมากนะครับหวังว่าแค่โชว์ไม่ใช่แบบเอามากิน <laughs> ปะครับก็สามารถมานั่งก็ได้หลายคนเอ้ยอันเนี้ยน่าจะ roleplay ได้ดีกว่าเพราะว่ามันมี แบบเหมือนวางเราสั่งอะไรอย่างนี้เออเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นนั่งสามคนเอ้ยแม่งก็สามคนหมดเลยเนี่ยประมาณนี้เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นกิมจิป่ะเดินทางกันต่อ อันนี้น่าจะเป็นสวนด้วยครับแกะหรือแพะอ๋อเป็นแพะนะครับถ้าเราขับตรงไปเนี่ยก็จะเป็น รอบข้างจะเป็นทุ่งนานะฮะ อ่า ทุ่งนาหรือทุ่งหญ้ากันนะ อ่าเราคิดซะว่าเป็นทุ่งทุ่งข้าวแล้วกันเออแม่งฉีกกว่าเดิมอีกอันนั้นโรงเรียนเหรอ อ๋อ นี่คือโรงเรียนโรงเรียนชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอุ้ย เหมือนเขาเพิ่ม ต้นไม้มานะครับแต่ก่อนเนี่ยจะไม่มีนะมันจะโล่งเลย นี่ซึ่งเราจะมาเรียนที่นี่เนี่ยก็จะมีที่จอดรถให้สำหรับ นักเรียนเนี่ยคือตรงนี้ นี่ จอดข้างๆรถคุณครูเฉียวแม่มเลยตอนเช้าก็ปกติดีนะฮะแต่ตอนกลางคืนเนี่ยใครที่มาเรียนตอนกลางคืนก็จะมีเรื่องเล่าที่นี่นะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเคยมีเออไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละแค่เล่าเล่าเหมือนกัน <laughs> แต่บรรยากาศนะเว้ยมัน มันก็ชวนชวนขนลุกอยู่ปวดขี้นะครับคือห้องตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีห้องน้ำตรงนี้นี่ก็สามารถมาขี้ได้เฮ้ยคิดไหมว่าแบบคือประตูทุกประตูเนี่ยมันปิดหมดเลยเว้ยแต่ประตูสองประตูเนี่ย มันแง้มเนี่ยอันเนี้ยยังปิดอยู่แต่เนี้ยแง้มมันหมายความว่าที่นี่เนี่ยจะมีแม่งเลยน่าจะมีปวกอะแม่งกัดทีแม่งเลยแบบหย่อนลงมาอย่างเงี้ยที่ชั้นสองนะครับ อ่าซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะต่างกันด้วยอันนี้จะอันนี้น่าจะเป็นห้องพักครูแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องศิลปะเอ้ยอืม ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปคือตันโอเค ฉะนั้นเราต้องไปขวา ถ้าเราไปขวาสุดเนี่ยจะเป็นอะไรเอ่ยโอ้มันก็ยังมีทางอยู่นี่ว่าฉะนั้นเราจะไปสุดนี่เลยตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นวัดละเป็นจุดตั้งของกำแพงเมืองจีน แน่ๆเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ามันใช่หรือเปล่าจอดเข้าซองอย่างเดดับเครื่องด้วยโอเคอารมณ์แบบถ้าเกิดมีอีเวนต์นี่ที่นี่น่าจะอลังการน่าดูนะแล้วในส่วนของตรงนี้ เห็นไหม มันจะเป็นแบบทางขึ้นไปแบบ มีท้อกันได้นี่ขึ้นไปจะมีศาลเจ้าให้ไหว้อยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นกำแพงนะครับที่คาดไปโอเคครับไปกันต่อนะครับกับ byd เอ้ยเตือนอีกแล้วลืมใส่เข็มขัด ใส่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เลี้ยวขวาไปเลย นี่เราจะไปทางขวาบ้างเมื่อกี้เราไปทัวร์ที่ซ้ายหมดละซึ่งเราขับมาทางนี้เนี่ยมันจะเป็นทางที่แบบก็ยาวเอาเรื่องนะ ถ้าที่แวะจะไม่มีละ จะมีแวะสำหรับพวกเอ่อบ้านพักอาศัยแค่นั้นเองซึ่งแบบนี้เนี่ยถ้าพูดถึงรถจีน มีน่าจะมีเกือบทุกคันนะสำหรับรถจีนที่แบบเป็นรถไฟฟ้าที่เราเห็นกันอย่างเสี่ยวมี่หรือจะเป็นรถ เอ่อที่เหมือนยานอวกาศเรียกชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ โอ้เอาง่ายๆคือมีน่าจะครบเลยโอเคก็ ขับมาได้สักระยะนึงครับตอนนี้หาวแล้วแม่ <laughs> เฮ้ยมีปั๊ม แวะทำไมก่อนกูรถไฟฟ้าเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขายังไม่มีระบบน้ำมันรถหรือว่าไฟฟ้ารถก็คือเราขับได้แบบ infinity บอกได้เลยโอ้โหโอ้ย โอ้ยเกือบ เกือบตายนะครับเมื่อกี้ <laughs> นี่นี่นี่ได้ยังไม่สุด map นะเนี่ย คือมันใหญ่ ใหญ่มาก map นี้แล้วเป็น map ที่ใหญ่ขนาดนี้แต่ว่า optimize ได้เอาเรื่องมากไม่กระตุกเลยนะครับนี่เปิดภาพสุดทุกอย่าง ไม่แหลกเลยไม่รู้ว่าปล่อยคลิปนี้ไปจะมีคนเล่นหรือเปล่าสำหรับแบบนี้ เพราะว่าไม่มีไม่มีไทยเขาทำคลิปเลย ถูกไหม น่าจะมี หรือมีน้อยที่เล่นแบบนี้ ใครที่เล่นแบบนี้อยู่และดูถึงตอนนี้เม้นบอกทีอ๋อผมเล่นแล้วก็เป็นวัยรุ่นที่สรรหาแมป แนวนี้เล่นอยู่ <laughs> เฮ้ยทางตัน เอาเรื่องมาตรงนี้ตันแล้วแต่ว่าไอ้ทางขวานั้นยังไปได้นะฉะนั้นเราจะ ไปทางขวาต่อคลิปนี้ยาวมากแต่แน่นอนคนดูก็ สั้นเหมือนเดิมโอเคตรงมาเรื่อยๆก็ หูเริ่มท้อแล้ว <laughs> เอาเอาเอาเป็นว่า พักไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเราเที่ยวกันเพลินๆละสำหรับเมือง T ang Hebei ใน map คงจริงนะครับผมกับรถ byd เราขับจากเหนือลงใต้สู่พิภพก็ไฟฟ้ายังไม่หมดนะครับที่ไหนได้คือเขายังไม่มีระบบน้ำมันรถหรือว่าไฟฟ้ารถอะไรอย่างงี้มันก็เลยขับได้แบบ infinity เกก็ประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ ชอบก็เป็นแบบใหม่ก็ให้มาดูกันเล่นๆขำๆนะครับคือกันกันกันคอนเทนต์โล่ง <laughs> ไม่มีระเบียบ